สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์ทั้งสองอาทิตย์เลยเนี่ยผมก็ได้มาราธอนนะครับเล่น Holiday Event เหมือนเดิมนะครับผมก็เล่นสามตัว นะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันเกลือหมดเลยนะครับผมจะได้ตัวหนึ่งมาเป็นตัว shiny ก็คือครีม shiny ในอีกรหัสหนึ่งนะครับส่วนอ่าไอเซนไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาลงประตูลับกันนะผมมีประตูลับ Dark Mage เนี่ยประมาณเกือบสิบบานแล้วก็สักยมุนีเนี่ยสองบานนะครับเป็นของผมหนึ่งบานและของเพื่อนผมหนึ่งบานนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลงให้หมดเลยนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ shiny สักตัวไหม shiny Dark Mage shiny สักยมุนีสักตัวหนึ่งจะได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะมีประตูหนึ่งนะเป็นประตูนี้นะที่ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเพิ่มเลยนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเล่น Holiday Event กันก่อนนะครับอีเวนต์เก่าที่ผมต้องทำคลิปเรื่อยๆเนี่ย Holiday Event เนี่ยเพราะว่าผมอยากได้ไอเซน นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมสุ่มไปแล้วนะประมาณหนึ่งล้านห้าแสนดาวนะไม่ออกเลยนะครับเกลือมากไม่เป็นไรในความเกลือเราจะมีประตูเหลืออยู่นะครับผมเดี๋ยวเราเล่นประตูกันเลยดีกว่านะประตูแรกสักยมุนีนะครับลุย อ่าประตูแรกนะครับเดี๋ยวจะเป็นประตูของผมก่อนนะผมสักยมุนี อย่างที่บอกนะมีสองบานมีของเพื่อนผมแล้วก็ของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันเลยขอขอบคุณผู้สนับสนุน bew pakorn ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใน map Anime Adventure ตัวเพชรและการฟาร์ม map Anime Adventure มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลาไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี อย่างที่รู้กันดีนะผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับผมในส่วนของด่านนี้นะมันจะมาทั้งหมดหกทางนะครับก็การเล่นก็คล้ายๆกับ Holiday เลยครับ ใส่ตัวคูณมาก็จะได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันตอนใกล้จบเลยดีกว่านะครับผม gameplay มันก็เหมือนเดิมนะเหมือนคลิปที่ผมเคยลงไป นะครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะได้ตัวลับ shiny หรือเปล่าถ้า shiny เนี่ยพูดทุกคลิปเนี้ย <laughs> ใครดูมานานดูเห็นแล้วพูดทุกคลิปไม่มาสักคลิปเลยอ่ะโอเคจบไปแล้วนะครับอันนี้ประตูของผมประตูแรกจะได้ shiny ไหมมาดูกัน ไม่ใช่ป่ะทุกคนเป็นตัวธรรมดาอีกแล้วอะ อยากได้ shiny ยังไม่ได้เหรอโอเคผมต่อไปเดี๋ยวเล่นสักยมุนีอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นประตูของเพื่อนผมนะซึ่งผมมีโอกาสทั้งได้แล้วก็ไม่ได้ ครับผม
อุ้ยหาพี่เจอว่าอุ้ย
ประตูสักยมุนีหมดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลง นี่เลยนะครับ Dark Mage นะครับผมกับเพื่อนรวมกันมีประมาณเกือบยี่สิบประตูอ่ะ มันต้องมาเมื่อไหร่วะ shiny อ่ะ โอเคผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเดี๋ยวดูในเกมเลยดีกว่า Dark Mage ประตูแรกนะครับผมจะได้ shiny ไอ้คำว่าจะได้ shiny ไหมเนี่ยผมพูดทุกคลิปจนเหนื่อยแล้ววะ มันจะไม่ให้ผมเลยจริงๆเหรอ เก้า เอ็ม นะครับตอนนี้ผมลืมเอา buff มาด้วยเพื่อนผมก็ลืมเอามาเหมือนกันแต่ก็ผ่านชิวๆ ไม่เหมือนสักยมุนีนะสักยมุนีมันด่านมันหก part มันค่อนข้างยากนะเฮ้ยใครวาง slow เนี่ยเอาผมดีกว่าหายเดี๋ยวมันจะได้เดินเร็วๆหน่อย อ่ะเรียบร้อยครับ shiny ไหม ปั๊บ โอ้โห ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ จบไปอีกตาครับผม มาใช้นี่ ปั๊บ เต็มคลังอ่ะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยผมเต็มคลังอ่ะ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวไปต่อที่ประตูของเพื่อนผมนะครับ แล้วก็หลังจากของเพื่อนผมเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะไปอีกสองรหัสของผมที่ผมมี ก่อนที่เรานะครับ จะไปเล่นประตูต่อนะ ผมขอขัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอา Dark Mage ไป อีโวตัวหนึ่งนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยมันจะเสร็จภารกิจนะครับ ตรงนี้จะได้มาเก้า reroll นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยน reroll ให้ Dark Mage ก่อน เอ่อ ตัวนี้ครับเยอะหนึ่งร้อยตัวนี้ Dark Mage เยอะมากเลย สี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะหา A บวกสักอันนะ โอ้ A บวกมาแล้ว แต่อยากรีอีกว่ะ เพราะว่ามันมันเป็นแค่ B เองอะแต่ไม่มีแต้มแล้ว ไม่เป็นไรครับ เอา S ช่องเดียวไปก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยส่งมานะครับ เดี๋ยวถ้าได้ตัวไหนมาค่อยส่งเอา โอเค มา Evo เลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับ Dark Mage Evo <laughs> ลง Dark Mage มาหลายอาทิตย์มาก เพิ่งจะได้ Evo นะครับ ตัวมันไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับผมอะนะ โอเค ได้ S ไหมน่าจะได้ S ช่องหนึ่งใช่ไหม เออ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ นี่ครับ ได้ S ลบไป อุ้ย S บวกกับ S ลบ หุ้ย ดวงดีอยู่เนี่ย ตอนแรกข้างบนมันเป็นอะไรเอ่ย A ลบหรือ A บวก ลืมแล้วนะครับ กอคลิปกลับไปดูกัน เนาะเออแต่ว่าถ้า S สองช่องอย่างนี้โอเคนะ ถึงจะเป็น S ลบก็เถอะ ก็ใช้ได้ใช้ได้ มาครับ รับภารกิจก่อน นี่ครับเก้า reroll ครับเก้า reroll ขอไปที่อารูคาครับเก้า reroll จะได้อะไรไหม มา ขอปรับปรุงครับ ไม่เอา ไม่เอาอยู่นี้ก็ได้ ขอเป็น ดี วาย Celestial ประมาณนี้ ไม่เอานะ ไอ้โกลเด้นไม่เอานะ อย่าหาทำนะ ไป โอ้โห โอ้หรือว่าตัวนี้มันดวงไม่ดีวะ เปลี่ยนเดี๋ยวเอาตัวนี้นะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตัวไหนดีเลยเนี่ย ดูไม่ค่อยจะมีดวงสักตัวตัวนี้กันนะ โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว โอเคผมเดี๋ยวเราไปเล่นประตูกันต่อดีกว่าครับ ประตูของเพื่อน ประตูที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหม แต่ผมไม่เคยได้ตัวจากประตูคนอื่นเลยนะ ใช่ครับ ไม่ได้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปต่อประตูเพื่อนสักประมาณห้าประตูนะครับ ประตูที่สอง ประตูที่สาม ประตูที่สี่นะครับ กลิบ ตาที่ห้า เหมือนเดิมมันไม่ได้ หลังจากนี้นะครับ จะเป็นประตูจากตัวไก่ของผมนะครับ รหัสนี้เนี่ยมีสี่นะครับ แล้วก็อีกรหัสหนึ่งเนี่ยมีหกนะครับ รวมกันก็อีกสิบบานนะ ก็เล่นกันอีกยาวๆเลยนะครับ จะมีใช้ที่สักตัวไหม อันนี้ไม่รู้ครับ ต้องรอดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเจอในเกมเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เวฟยี่สิบแล้วนะ วินดี้ของผมเนี่ยมันยังไม่มีนิ้วนะครับ มันเลยต้องแบบกดมืออ่ะ <laughs> กดมือทั้งเกมนะตอนนี้ก็เหลือ Dark Mage ตัวเดียวแล้วนะ ก็น่าจะไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ถ้าเป็น อ่าบูดด้านะครับ Enlighten เนี่ยมัน ยากยากมากสองคนเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะ อีกครับเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าจะได้ประตูอะไรนะครับ เรียบร้อยครับผมจบแล้วมาดูกันว่าได้ shiny หรือเปล่านะครับ ป๊าบ ตัวธรรมดาว่ะทุกคน ไม่ใช่ shiny อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปต่อเลย มาดูกันว่ารอบนี้นะครับ ผมจะได้ shiny ไหม แต่ว่าไม่ได้เหรอครับ ขอสักตัวไม่ได้เหรอ มา shiny shiny อย่ารอช้า มา ไหนอะ ตอนนี้ Dark Blade เลือดเหลือสี่ล้านกับเกาะอีกนิดนึง ไปขายตัวเงินกัน ขายตัวเงินกัน อัพอะไรได้อีกวะ ชีวิตที่ไม่มีนิ้วเนี่ยมันผลยากจริงๆเลย ต้องมานั่งกดมือ อ่ะมาดูซิจะได้ shiny ไหม ถ้าได้ shiny นะคลิปนี้จะจบลงทันที แบบปุ๊บตัดจบเลยอะเร็วมากจะตัดจบแบบละครไทยอะ ผมพูดเล่นนะ จริงๆก็พูดไปแค่แล้วเพื่อให้มันได้ไงแต่มันก็ไม่เคยได้สักที อ่ะมา มา มาเร็วๆอย่าช้าป้าบ ประตูสุดท้ายนะครับของตัวนี้นะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีตัว shiny โผล่มาเลยนะ มา shiny เหอะ หลายหลายบานแล้วแหละประตูอะ ได้ไหม จบแล้วโอเค shiny shiny ปุ๊บ โอ้ตัวธรรมดาอีกแล้ว ไปล่าต่อไปกันเลยครับ มากันที่ตัวนี้นะครับ มาอีกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อีกหกประตูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตอนจบทั้งหกรอบเลยดีกว่า นะครับมันเยอะมากๆเลยอ่ะ แต่ถึงจะมีเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หรอกครับ shiny อ่ะไปแล้วครับเลย อ่ามาจบแล้ว ประตูแรกตัวแรก ปั๊บ ไปต่อเลย อ่ามาดูซิประตูนี้จะได้ไหม shiny ตัวธรรมดาอีกแล้วอ่ะ ไปต่อเลย อ่ามาดูกันต่อ shiny มาแล้ว
ไม่เอาเลย
ไอ้น็อตสายบนน็อตของจริงน็อต
ของจริงของจริง
อะไร
ผมนึกว่ามันไม่มีจริงนะ มันมาแล้วครับถึงมันจะไม่ได้อยู่ในรหัสหลักแต่ไม่เป็นไรตอนเทรดได้เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ตัวหลักนะครับ โอ้โหมาแล้วอะ ต่อไปก็ต้องอีโวครับต้องปั้น พี่ผมก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันจริงๆเนี่ยมันเหลือประตูอีกสามบานนะครับ แต่ผมพอละคลิปนี้ผมเล่นมาเยอะมากเลยแบบอุ้ยใครนับปะมันเยอะมากจริงครับ ในจุดผมก็ได้มาครอบครองคลิปผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นประตูหาตัวใช้นี่อยู่ก็สู้ๆนะผมเป็นกำลังใจให้นะครับก็สำหรับนี้ไปครับผมเย้